ไม่ได้ความรู้อะไรเลยไฟไหม้ต้องทำอย่างไรเห็น เห็นอันนี้ใครเคยเห็นถังสีเขียวไหมคะยกมือ นี้เนาะเออ เราก็จะมี เดี๋ยวน้องๆนะทำไมเขาถึง
ใช้ถังดับเพลิงเบื้องต้น นะครับ ชื่อว่าถังดับเพลิงเบื้องต้น ก็ กี่อย่าง สามอย่างมีอะไรบ้าง อุณหภูมิ เชื้อเพลิงอุณหภูมิ ลองฟังดูเข้าใจง่ายนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับเรื่องอะไรแต่ใช้วิธีการจำเพราะมันเป็นเรื่องเรียนรู้อยู่ตรงถังดับเพลิงบ้างเราไม่ได้สังเกตไฟไหม้ มันบอกเวลาไหมไฟมันจะไหม้ไหมบอกไหม ไม่บอกแต่ฝนจะตก รู้ไหมพายุจะเข้ารู้ไหมสองครั้ง ทำอะไรสองครั้งยังไม่ได้บอก หนึ่งครั้ง สองครั้ง เริ่มมีปากตาเริ่มดีขึ้นอ่าเอาใหม่นะอ่าพร้อมไหมพร้อม ดังๆพร้อมไหมพร้อม อ้าวหนึ่งครั้ง ยังมีคนไม่พร้อม
รถยนต์ที่หน้าใส่ย่อยสามกันน่ะ เอาเอาไปเลยมันรอบไปนะ
พี่วินนี่ว่าเราหาย
ไปเลยพอดี
อยาก
มาดูเหล็กรถนี่ บีบเลยเหรอ เหล็กรถเหล็กรถ
หนึ่งก็เจ็ด
อยาก
ลากหลุดหลอกไง ใช่ไหม
ห้าม
การจะพัดกับใคร ผู้ชายหรือผู้หญิงไหนอ่ะ สองคนเลยการจะพัดกับใคร มา
เพื่อนไหม
เหรอ เขาถาม
หายไหมห้องไหนหาย
ตัวนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะ สาธิตให้ดูนะครับ
สองเลย อ่าพ่อไม่ต้องมาใกล้กินเลย นะครับ จ่ายให้คุณเพอพอ พอครับพอ ปิดประตูอาคารหน่อยเด้อ ผมเนี้ย อ้าวสองอ่าพอ มาที่วันกลาง คันเล็กน้อยใครที่ผิวบาง คุณนายก็จะคันมากถึงกับต้องไปหาหมอ ตาคาราไม้ละนะครับอ้าวต่อไป ตำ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 เออพอ